สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเล่น Demon Fall ฝั่งมนุษย์นะครับ ซึ่ง การที่เราจะเป็นมนุษย์ได้เนี่ย เราต้องฆ่าอสูรเนื้อเรื่องอ่ะ เออ ที่มันได้ฆ่าตอนแรก เออ เราต้องฆ่ามันนะครับ หรือใครอยากเป็นอสูรก็ให้มันฆ่านะ ง่ายๆนะครับ
เป็นมนุษย์ได้
มนุษย์ก็เล่นง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ อ่า ส่วนมากก็จะเน้นทำเนื้อเรื่องนะครับของมนุษย์
ให้มันฆ่า
เริ่มแรกมานะครับ ถ้าเราฆ่าอสูรในเรื่องเสร็จอะ เราจะ อ่า ไปอยู่ กับตาแก่เว้ย มันจะไปอยู่กับตาแก่เว้ย ให้เราแบบ ยังไงวะ คุยกับตาแก่ให้เสร็จอะ คุยกับตาแก่ให้เสร็จนะครับ แล้วเราก็กดสามขีดเนี่ย เออ กดสามขีดนี้นะครับ ใน ใน ในมือถือนะ แล้วกด reset character นะครับ แล้วมันจะรีตัวเรานะครับ มาอยู่ที่ตรงนี้เนาะ มา อ่า มาเกิดในห้องเนี่ย เออ นะครับ จากนั้นนะ ให้เราวิ่งไปหา เมื่อเรา เออ รีตัวมาแล้วอะ ให้เราวิ่งไปหาผู้หญิงที่ร้านซุปนะ คือการเนี่ยแหละวิ่งตรงมาเลยนะครับ วิ่งตรงมาเนี่ย แล้วก็มันจะอยู่ในร้านนี้นะ การที่เราจะคุยกับมันได้เนี่ย เราต้องคุยกับตาแก่ก่อนนะ ต้องคุยกับตาแก่ให้เสร็จ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ เนื้อเรื่องเนี่ย จะทำหรือไม่ทำก็ได้ ส่วนมาก ก็เขาก็จะไม่ทำกันอ่ะ เออ เพราะว่ามัน นานแล้วก็มันเสียเวลาชีวิตด้วยนะ เขาก็จะมาหาไคกาคุตีเอาว่ามันไวกว่าทำเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องมันนานแต่ไม่ได้เวลเยอะ แล้วสุดท้ายอ่ะได้เป็นหมื่น หมื่น เอ็กซ์ พี หรือมากกว่านั้น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ หรือ อ่า อะไรต่อ เราจะไปสอบ ทางไปสอบนะครับ คือ เนี่ย เออ เดินตรงมาไปที่รถม้านะ เดินไปที่รถม้า ให้เราต้องเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะ หนึ่งร้อยนะ การนั่งรถม้าใช้ตังค์หนึ่งร้อยนะครับ ให้เรากดคุยกับ อ่า ลุงตาแก่นี่ แล้วเราก็กดที่เมืองแรกอะ กดอันแรกเลยอะ โอคุยะ ครับ ไปเมืองนั้นเลย เมื่อเราวาร์ปมาถึงที่โอคุยะแล้วนะครับ โอ้ย ไอ้เหี้ยแหลก เราสักแป๊บครับ โอเคครับ เมื่อมันวาร์ปมาแล้วเนี่ย ให้เราวิ่งตรงมานะครับ มันจะมีทางแยกอยู่สองทาง ซึ่ง อ่า ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นทางไป ร้านตัดผม แล้วก็เป็นจุด save โรงแรมนะครับ หลังสีขาวๆข้างหน้า ก็คือโรงแรมที่ save จุดเกิดนะครับ แล้วก็หลังตรงนี้เป็นร้านตัดผม ที่คนแบบเข้าหากันอะ ร้านเปลี่ยนหน้าตานะครับ ซึ่ง ซึ่งใช้ หนึ่งพัน บาทในการเปลี่ยนแต่ละครั้งนะ แล้วก็ถ้าเราให้เราวิ่งไปอีกทางครับ ถ้าเราจะไปสอบเนาะ เราวิ่งมาอีกทางแล้วก็จะเจอกับร้านเนื้อครับผม ร้านขายเนื้อ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ เราไม่ต้องไม่ต้องสนใจร้านเนื้อนะ ให้เราวิ่ง ตรงไปเลยครับผม วิ่งตรงไปเลย อ่า ทางนี้นะครับ เมื่อเรามาตรงนี้แล้วนะครับ มันจะมีเนี่ย เออ แบบป้ายเนี่ย หน้าเนี่ย และให้เราวิ่งตรงไปครับผม วิ่งตรงไปแล้วก็มันจะเจอทางแยกข้างหน้า ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายครับผม เลี้ยวซ้ายไปสอบนะ แล้วก็วิ่งไปตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะขอกอคลิปนะครับ ให้แบบ เออ แบบยังไงวะ ให้มันเร็วกว่านี้อ่ะ เออ
เริ่มนะครับ อืมเราวิ่งตรงไปเรื่อยๆเลย โอ้ยโอ้ยติดโอ้ย นี่ครับไอ้สอบก็จะอยู่ข้างหน้าเรานะครับ Final Version เราคุยกับผู้หญิงสอง
เมื่อเราวิ่งมาถึงแล้วนะครับ ให้เราคุยกับเนี่ยตัวผู้หญิงสองตัวเนี่ย ให้คุยกับตัวไหนตัวหนึ่ง
มันจะให้
ก็ได้นะครับ มันจะให้เราไปฆ่าอสูรสามสิบตัว
ให้เรา
ถ้าเราฆ่าผ่านแล้วเนี่ย มันจะวาร์ปเราไปที่สลียคอบนะครับ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปสลียคอบด้วยนะครับ เออ แล้วก็ผมลืมบอกไปตอนนี้ไฮบริดมันยังบั๊กนะ
อ๋อ
ไฮบริดมันบั๊กนะ เพราะว่า มันโดน มันไม่โดนต้นไม้เผาแล้วนะ มันยังบั๊กอยู่นะ รอ ต้องรอเขาแก้นะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับไฮบริด การที่ไปสลียคอบให้เราวิ่งกลับไปทางเดิมครับ เราวิ่งกลับไปทางแยกอะ วิ่งกลับไปทางแยก โอเคนะ เมื่อเรามาถึงทางนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการเลี้ยวขวานะครับ เนี่ย เลี้ยวขวาแล้วก็ ให้เราวิ่งไปตามทาง วิ่งไปตามทางเนี่ย วิ่งไปเลยนะครับ วิ่งไปตามทาง วิ่งไปเรื่อยๆ พอเราวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะ ทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นแบบที่ตีบอสซินิเสือ ข้างหน้า เออ แล้วก็ ใครแบบจะลัดไปก็ลัดได้นะ ให้ปีนเขาลูกนี้ไปนะครับ เขาก็สูงอยู่นะ แต่ผมจะวิ่งไปตามทางนะครับ เผื่อบางมีใครปีนไม่ได้ และไม่รู้ทางนะครับ เพราะเราวิ่งไปตามทางไปเรื่อยๆ ใช่ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนสังเกต ต้นไม้สีชมพูนะครับ ต้นไม้สีชมพูนั้นเนาะ ทางไปทะเลขอบนะ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็จะเป็นเนี่ย ถ้าเราวิ่งตามทางอยู่เนี่ย มันก็จะเจอทางแยกอีก ซึ่งทางนี้นะครับ ก็จะไป จะเป็นทางไปย่านเริงรมย์ ไปตีบอสกิลทาโร่ ซึ่งมันยังไม่เกิดผมก็จะไม่ตีนะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าเราวิ่งมาตามทางเนี่ย วิ่งมาอีกทางหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นทางไปสลีขอบ แล้วก็ให้เราปีนเขาขึ้นไปนะครับ
โอเคครับก่อนเวลาเราต่อ
เมื่อเรามาถึง Slayer Corp แล้วนะ มันก็จะแบบ spawn เราเกิดตรงเนี้ย spawn เราเกิดในนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการไปทำดาบอะ ให้เราวิ่งตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ วิ่งออกมาแล้วเลี้ยวซ้าย แล้วก็คุยกับตาแก่ เอ้ยไม่ใช่ คุยกับช่างนะ ช่างที่ทำดาบให้เรานะ อ่าใช่ ช่างที่ทำดาบให้เราให้เราคุยนะครับ แล้วก็กด อ่าเราทำแบบนึงนะก็ดูซับช้า ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร เราคุยกับช่างนี้เสร็จนะ มันก็จะให้เราเลือกดาบขึ้นมาสิ โอเคนะ มันจะให้เราเลือกดาบ ส่วนใครที่แบบอยากทำดาบข้ามอ่ะ เออ เราต้องมีซันออยี่สิบอัน คิตันเอเซนแล้วก็ตังหนึ่งหมื่นนะ เพื่อที่จะไม่ต้องทำ craft Slayer นิชลินอ่ะ แบบ craft ดาบไปตามปานไปเลยอ่ะ เราต้องมีซันออยี่สิบ คิตันเอเซน แล้วก็ตังหนึ่งหมื่นนะ แล้วก็มีปานด้วย เราต้องมีปานด้วยนะ ถึงจะทำได้นะ พอเรา craft ดาบเสร็จแล้วนะครับ ให้เราวิ่งมาตรงเนี้ย จะเป็นการไปซื้อน้ำเต้า ซึ่ง อ่า น้ำเต้าเราจะเป่าก็ได้ไม่เป่าก็ได้นะ แนะนำแบบให้เราจุติให้เสร็จก่อนค่อยเป่าก็ได้ ซึ่งน้ำเป้า น้ำเป้า น้ำเต้าอันหนึ่งนะครับ จะใช้ตังค์ห้า ห้าสิบ ห้าร้อยในการซื้อน้ำเต้าอันหนึ่ง ห้าร้อยบาทซื้อน้ำเต้าอันหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป่าสิบเวลเนี่ย ใช้ห้าพันนะ ใช้ห้าพันเพื่อการที่จะเราจะเป่าน้ำเต้าเวลสิบ สำหรับต่อไปถ้าเราทำพวกนี้เสร็จแล้วนะ แบบทำดาบเป่าน้ำเต้าอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้องไปฟาร์มเวลหรือลงในเรื่องก็ได้นะ ฟาร์มเวลคือฟาร์มไคกาโคฟาร์มกิวทาโร่เนี่ย หรือเราจะไปลงในเรื่องเอาก็ได้นะ ซึ่งผมว่าหาไคกาโคกับกิวทาโร่มันไวกว่าแน่นอน ใช่ สองตัวนั้นเป็นหมื่นหนึ่ง อี พี อ่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อี พี อ่ะ สำหรับใครที่อยากรู้วิธีหาไคกาคุนะครับ หรือกิวทาโร่เนี่ย อ่า ถึงหนึ่งร้อย sub ผมจะมาแจกวิธีสอนหากิวทาโร่กับไคกาคุแล้วกันนะครับ หนึ่งร้อย sub ผมจะมาสอนแจกนะ อ่า แล้วก็วิธีหาปลาหรือเป็นไฮบริดหรือซื้ออะไรต่างๆเนี่ย ผมค่อยเอาไว้มาสอนนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็สอนเล่นฝั่งมนุษย์ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มั่วๆ